Revo สี่คูณสี่ กระบะออฟโรดตัวจริง สวัสดีค่ะ วันนี้ไนท์จรินทรจะพาไปทำความรู้จักกับ Toyota Hilux ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ Toyota Hilux ขับเคลื่อนสี่ล้อ เปิดตัวในประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง โดยเรียกโฉมแรกโฉมนี้ว่าม้ากระโดด หรือรุ่นกรุงศรีวิไลมาพร้อมกับขุมกำลังเบนซินขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร และเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดสอง ลิตร L Series ค่ะ จากรุ่นม้ากระโดด ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด Toyota ได้พัฒนารุ่น Hilux Hero ขึ้นมา มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อในเครื่องยนต์สองแบบ เครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร และเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดสี่ ลิตรค่ะ ในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นยุคของ Toyota Hilux Mighty X ซึ่งทำยอดขายถล่มทลาย รถยนต์ขับเคลื่อนสี่ล้อ มีการนำมาใช้ในกรมป่าไม้ กรมแผนที่ทหาร โดยรถรุ่นนี้จะเป็นรุ่นแบบคานแข็งแหนบทั้งด้านหน้าและด้านหลัง นับได้ว่าเป็นรถที่เป็นอาจารย์ใหญ่ของนักขับออฟโรด ไม่ว่าจะเป็นยุคนั้นหรือยุคปัจจุบันนี้เลยค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ Toyota Hilux Tiger ได้ถือกำเนิดขึ้นมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยแบบเหนือชั้น ทั้งโครงสร้างนิรภัย จี โอ เอ เบรก เอ บี เอส และระบบกันสะเทือนแบบ Tiger Berlin Eye ค่ะ และเหนือชั้นกว่าด้วยสมรรถนะ Toyota ได้นำระบบ Direct Injection เข้ามาติดตั้งในเครื่องยนต์ดีเซลในรถกระบะเป็นรายแรกของโลก โดยใช้รหัสเครื่องยนต์ว่า ดี โฟร์ ดี ค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด กระบะรุ่นยอดนิยมอันดับหนึ่งของไทยและทั่วโลก Toyota Hilux Vigo ค่ะ Hilux Vigo ที่ใช้โรงงานในประเทศไทยเป็นฐานการผลิตส่งออกไปทั่วโลก และในเจเนอเรชันที่ แปด ปัจจุบันนี้ Toyota Hilux Revo ได้ถูกพัฒนามาด้วยระบบเครื่องยนต์แบบ จี ดี Efficient Boost แรงจัดประหยัดจริงด้วยขีดสุดแห่งเทคโนโลยีอนาคต ได้ถูกพัฒนามาเป็นรถกระบะที่ขับสบายไม่ว่าจะใกล้หรือไกล ช่วงล่างได้พัฒนาใหม่ให้มีความนุ่มนวลตลอดการเดินทาง Toyota Hilux Revo ก้าวสู่กระบะยุคใหม่ด้วยระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบสมบูรณ์แบบ ไม่ว่าจะเป็นด้านความปลอดภัย การขับขี่ที่สะดวกสบาย เทคโนโลยีที่ทำให้ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเป็นไปได้ง่าย ใช้งานง่าย เบาะคู่หน้าปรับเอนได้ ถุงลมนิรภัยด้านฝั่งขวา หัวเข่าคนขับ กุญแจแบบ jackknife key ไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี ไฟส่องแผนที่และกล่องเก็บแว่นตาค่ะ สวิตช์ปรับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อไฟฟ้า Shift on the Fly ช่วยให้ระบบเข้าสู่รูปแบบการขับเคลื่อนสี่ล้อได้อย่างสะดวกและง่ายดายยิ่งขึ้น ระบบล็อกเฟืองท้าย Diff Lock ควบคุมการทำงานด้วยไฟฟ้า มั่นใจได้ว่ารถจะมีแรงฉุดลากที่เหมาะสม สามารถตะลุยผ่านเส้นทางวิบากได้อย่างง่ายดาย และวันนี้นะคะเรามีรถตัวอย่างมาให้ชมค่ะ เป็นรถกระบะตอนเดียว โฟร์ wheel นะคะ พร้อมชุดแต่งรอบคันที่นักขับออฟโรดตัวจริงต้องร้องว้าวแน่นอนค่ะ ชุดแม็กขนาด สิบแปด นิ้ว พร้อมยาง all terrain พร้อมลุยทุกเส้นทาง คิ้วล้อกระดุมทรงวาซูมาสวยดุไม่เหมือนใคร บังโคลนสีแดง บันไดข้าง และกันชนท้ายแบบออฟโรดค่ะ พิเศษออกรถกระบะตอนเดียว โฟร์ wheel วันนี้ รับฟรีทันที ชุดแต่งออฟโรด ด้วยความเชื่อมั่นจากลูกค้าตลอด สี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมาทำให้ Hilux Revo สี่คูณสี่ เป็นกระบะออฟโรดตัวจริง สนใจติดต่อได้ที่นายจรินทร์ฝากกดติดตามเพจโตโยต้าแพร่หล่อตระกูลและ Subscribe YouTube โตโยต้าแพร่ด้วยนะคะ